ครับ 24 กันยายนเนี่ยนะฮะเป็นวันมหิดลครับ พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย มีความเป็นมาเช่นไรติดตามพร้อมๆกันครับ วันที่ 24 กันยายนเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระผู้ได้รับการถวายพระสมัญญาภิไธยจากแพทย์และประชาชนทั่วไปว่า พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้ขนานนามวันอันเป็นที่ระลึกสำคัญนี้ว่าวันมหิดล เพื่อเป็นการถวายสักการะและแสดงกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ท่าน เพราะพระราชกรณียกิจที่ได้ทรงบำเพ็ญแก่วงการแพทย์และการสาธารณสุขของประเทศไทยนั้น ได้เสริมสร้างความเป็นปึกแผ่นให้แก่โรงเรียนแพทย์ และพัฒนาการเรียนการสอนตลอดจนการผลิตแพทย์ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพอันเป็นการวางรากฐานแก่การแพทย์และการสาธารณสุขให้เจริญพัฒนาก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศ ในปีพุทธศักราช 2493 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและบรรดาศิษย์เก่าศิริราชตลอดจนประชาชนทั่วไปได้มีการร่วมใจกันสร้างพระราชานุสาวรีย์ขึ้นนะครับณใจกลางโรงพยาบาลศิริราชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนินในพิธีเปิดพระราชานุสาวรีย์เมื่อวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2493
วันมหิดลนะครับเป็นวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย ซึ่งเป็นวันที่บุคคลในวงการแพทย์และสาธารณสุขของไทย พร้อมใจกันรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน สมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐต่อชาติบ้านเมืองอย่างอเนกอนันต์ ทรงเป็นเจ้านายพระองค์แรกในพระราชวงศ์ที่ทรงประกอบวิชาชีพในด้านการแพทย์และสาธารณสุข และได้ทรงสร้างผลงานในด้านการสาธารณสุขไว้ให้แก่ชาวโลก ทรงอุทิศพระองค์เพื่อการพัฒนาทางสาธารณสุขและการรักษาพยาบาลอย่างกว้างขวาง ด้วยการตัดสินพระทัยไปเรียนแพทย์จนสำเร็จ และได้ทรงอุทิศพระองค์เพื่อผู้ป่วย เพื่อความเจริญของการแพทย์ ซึ่งนอกจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนการศึกษาแก่แพทย์พยาบาลแล้ว ยังได้พระราชทานอาคารต่างๆ พร้อมชักชวนพระบรมวงศานุวงศ์ในการพระราชทานเงินเพื่อเป็นทุนสำหรับศิริราช ทุกพระองค์ทรงเจริญตามรอยพระบาท ทรงเกื้อหนุนช่วยผู้ป่วยด้อยโอกาสของโรงพยาบาลศิริราชมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบัน นับเป็นพระราชจริยวัตรที่งดงามเป็นที่ประจักษ์และซาบซึ้งแก่พสกนิกรชาวไทยโดยทั่วกัน อีกทั้งการแพทย์และสาธารณสุขของประเทศไทย ได้เริ่มต้นจากรากฐานที่มั่นคงในวันนั้น จนสามารถเจริญรุดหน้าได้จนถึงทุกวันนี้ ที่ประเทศไทยได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการแพทย์ของภูมิภาคนี้ พระมหากรุณาธิคุณที่ได้แสดงและได้ทรงประกอบไว้ ยังเป็นที่จดจำและน้อมรำลึกถึงตลอดมา